สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ที่จะมากระเทาะเปลือกปัญหาหัวใจ ที่คนยุคนี้ต้องเจอเกือบทุกคนนะคะ วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อที่ฟังดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่จริงๆ แล้วมันคือระเบิดเวลาทางอารมณ์ของใครหลายคน นั่นคือคำถามที่ว่าทำไมเขาไม่ยอมเปิดตัวเราบนโซเชียลมีเดียเสียที คุยกันมาตั้งนาน ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด แต่ในโลกออนไลน์ เรากลับกลายเป็นคนไม่มีตัวตน ไม่มีแม้แต่เงาในสตอรี่หรือรูปที่ติดปลายนิ้วเราในจานอาหาร เรื่องนี้มันทำให้เราเกิดความสงสัยในใจใช่ไหมคะ ว่าเราดีไม่พอหรือเปล่า เขาอายเพื่อนหรือเปล่า หรือจริงๆ แล้วเขามีใครซ่อนอยู่อีกคน ก่อนที่เราจะดิ่งไปมากกว่านี้ อยากให้ทุกคนลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วมามองมุมมองทางจิตวิทยากันค่ะ ในโลกยุค 2026 โซเชียลมีเดียเปรียบเสมือนห้องรับแขกของบ้านเรา และยังเป็นพื้นที่ประกาศอาณาจักรทางความสัมพันธ์ ดังนั้นการที่ใครคนหนึ่งเลือกจะเงียบ มันจึงส่งผลต่อความมั่นคงในใจของเราอย่างเลี่ยงไม่ได้ ในทางจิตวิทยา สิ่งนี้เรียกว่า relationship visibility หรือการมองเห็นสถานะความสัมพันธ์ ซึ่งมันเกี่ยวข้องโดยตรงกับความรู้สึกปลอดภัย หรือ attachment security ของเราค่ะ เมื่อเขาไม่เปิดตัว สมองของเราจะแปลผลทันทีว่า ความสัมพันธ์นี้ไม่มั่นคง หรือมีความลับซ่อนอยู่ แต่ความจริงมันอาจจะมีหลาย layer กว่านั้นค่ะ เหตุผลแรกที่เราต้องพิจารณาคือ ความแตกต่างระหว่างคำว่า privacy หรือความเป็นส่วนตัว กับคำว่า secrecy หรือความลับค่ะ คนบางคนมีบุคลิกภาพแบบ introvert หรือมีความเป็นส่วนตัวสูงมาก เขาอาจจะมองว่าความรักคือเรื่องของคนสองคน การประกาศให้โลกรับรู้ไม่ได้ช่วยให้ความรักมั่นคงขึ้น แถมยังเสี่ยงต่อการถูกจับจ้อง หรือวิพากษ์วิจารณ์จากคนอื่น ซึ่งสำหรับเขาโซเชียลคือพื้นที่ทำงาน หรือพื้นที่ส่วนตัวจริง ๆ แต่ในทางกลับกัน ถ้ามันคือ secrecy หรือความลับ นั่นคือเขาตั้งใจปิดบังการมีอยู่ของคุณเพื่อผลประโยชน์บางอย่าง เช่น เพื่อรักษาสถานะโสดไว้ บริหารเสน่ห์กับคนอื่น หรือที่ร้ายกว่านั้นคือ เขามีคนตัวจริงอยู่แล้ว และคุณคือโลกใบที่สอง สิ่งที่เราต้องสังเกตคือพฤติกรรมในชีวิตจริงของเขาค่ะ ถ้าในชีวิตจริงเขาพาคุณไปเจอเพื่อน พาไปทำความรู้จักกับครอบครัว เดินจับมือในที่สาธารณะแบบเปิดเผย เพียงแค่ไม่ลงรูปใน Facebook หรือ IG นั่นอาจจะเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์และความเป็นส่วนตัว แต่ถ้าชีวิตจริงเขาก็ยังปิดบัง พยายามพาคุณไปแค่ที่ลับหูลับตาคน ไม่เคยแนะนำคุณให้ใครรู้จักเลย นั่นแหละค่ะ คือสัญญาณอันตรายที่เรียกว่า pocketing หรือการเก็บคุณไว้ในกระเป๋า ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่บั่นทอนคุณค่าในตัวเราอย่างมหาศาล พอดแคสต์ภาคแรกนี้อยากให้ทุกคนลองแยกแยะก่อนนะคะ ว่าความอึดอัดของคุณเกิดจากไลฟ์สไตล์ที่ต่างกัน หรือเกิดจากเจตนาที่ซ่อนเร้นของเขา ความเจ็บปวดจากการไม่ถูกมองเห็นในโลกออนไลน์ มันไม่ใช่เรื่องงี่เง่า แต่มันคือความต้องการการยืนยันว่าเราคือคนสำคัญในชีวิตของเขาจริง ๆ การที่เราเห็นคนอื่นเขาลงรูปคู่กัน ลงสติกเกอร์หัวใจใส่กัน มันกระตุ้นความรู้สึกเปรียบเทียบ หรือ social comparison ในใจเราทำให้เราเผลอเอาไม้บรรทัดของคนอื่น มาวัดความสุขของคู่เรา ในภาคต่อๆไปเราจะมาลงลึกถึงเหตุผลของผู้ชายในแต่ละประเภทว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะนิ่งเฉย รวมไปถึงวิธีสื่อสารความต้องการของเราออกไป แบบคนที่มีวุฒิภาวะ เพื่อไม่ให้การขอให้ลงรูปกลายเป็นความงี่เง่า แต่เป็นการสร้างความชัดเจนให้กับหัวใจของเราเองค่ะ จำไว้นะคะว่าความรักที่สุขภาพดีไม่จำเป็นต้องตะโกนบอกโลกตลอดเวลา แต่ก็ต้องไม่ทำให้คนข้างๆ รู้สึกว่าตัวเองเป็นความลับที่น่าอายเช่นกันค่ะ เรามาเริ่มสำรวจใจตัวเองไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าความต้องการจริงๆของเราคืออะไรกันแน่
คราวนี้เราจะมาสวมบทวิญญาณนักสืบทางจิตวิทยา เพื่อทำความเข้าใจเหตุผลลึกๆ 5 ข้อ ว่าทำไมคนบางคนถึงเลือกที่จะไม่ลงรูปคู่ หรือเปิดตัวบนโซเชียลมีเดีย ซึ่งเหตุผลเหล่านี้ครอบคลุมทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยค่ะ เหตุผลข้อแรกที่พบบ่อยที่สุดคือเรื่องของบุคลิกภาพแบบรักษาความเป็นส่วนตัว หรือ Digital Minimalism ค่ะ คนกลุ่มนี้เขามองว่าโซเชียลมีเดียคือพื้นที่สาธารณะ และสิ่งที่เขาให้คุณค่าคือความสัมพันธ์ในโลกความจริง เขาอาจจะเป็นคนที่ถ่ายรูปคุณเก็บไว้เต็มเครื่อง ส่งให้แม่ดู พาไปเจอเพื่อนสนิท แต่เขาแค่รู้สึกว่าการประกาศเรื่องส่วนตัวให้คนวงนอก หรือคนรู้จักผิวเผินมารับรู้นั้น เป็นเรื่องที่น่ารำคาญใจ และเสี่ยงต่อการถูกแทรกแซงจากความคิดเห็นของคนอื่นสำหรับเขา ความรักที่เงียบสงบ คือความรักที่มั่นคงที่สุด เขาจึงเลือกที่จะเก็บความสุขไว้กินเงียบๆแค่สองคน ซึ่งถ้าเป็นเหตุผลนี้ในชีวิตจริงเขาจะปฏิบัติกับคุณอย่างเปิดเผยมาก จนคุณไม่สงสัยเลยค่ะ เหตุผลข้อที่ 2 คือบาดแผลจากอดีต หรือทฤษฎีเข็ดหลาบจากความสัมพันธ์ครั้งเก่าค่ะ หลายคนเคยมีประสบการณ์ลงรูปคู่หวานชื่น แต่พอเลิกกันกลับต้องมานั่งลบรูป ตอบคำถามคนรอบข้าง หรือถูกนำไปเปรียบเทียบจนกลายเป็นความอับอายในใจ สมองของคนเราเมื่อเคยเจ็บปวดกับพฤติกรรมไหน มันจะสร้างกลไกป้องกันตัวขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เขาอาจจะตั้งกฎกับตัวเองว่า ครั้งนี้ฉันจะไม่เปิดตัว จนกว่าจะมั่นใจจริง ๆ ว่าคนนี้คือคนสุดท้าย การไม่ลงรูปจึงไม่ใช่การไม่รัก แต่คือการพยายามปกป้องตัวเองจากความล้มเหลวที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งสำหรับเรา มันอาจจะฟังดูเหมือนเขาเผื่อใจ แต่สำหรับเขา มันคือการระมัดระวังหัวใจขั้นสูงสุดค่ะ เหตุผลข้อที่ 3 คือเรื่องของภาพลักษณ์และการจัดการตัวตนในโลกออนไลน์ หรือ impression management ค่ะ ในยุคที่โซเชียลคือโปรไฟล์สำคัญ บางคนใช้โซเชียลเพื่อการทำงาน หรือสร้างแบรนด์ส่วนบุคคล เขาอาจจะรู้สึกว่าการลงรูปคู่จะทำให้ภาพลักษณ์ความเป็นมืออาชีพ หรือเสน่ห์เฉพาะตัวบางอย่างลดลง โดยเฉพาะคนที่มีผู้ติดตามเยอะๆ หรือกังวลเรื่องเรตติ้ง เขามักจะเลือกเก็บพื้นที่ตรงนี้ไว้ให้ดูเป็นกลางที่สุด เพื่อรักษาฐานความนิยม หรือโอกาสบางอย่างในหน้าที่การงาน ซึ่งเหตุผลนี้แม้จะฟังดูเห็นแก่ตัวนิดๆ แต่ในเชิงสังคมวิทยา พฤติกรรมนี้เกิดขึ้นจริง และส่งผลต่อการตัดสินใจของคนยุคใหม่มากค่ะ เหตุผลข้อที่ 4 คือสัญญาณอันตรายที่เรียกว่าการเก็บไว้เผื่อเลือก หรือ pocketing อย่างที่เราคุยกันไปในภาคแรกค่ะ คือการจงใจรักษาสถานะโสดในโลกออนไลน์ เพื่อเปิดโอกาสให้ตัวเองได้บริหารเสน่ห์หรือคุยกับคนอื่นได้โดยไม่ดูเหมือนการนอกใจ คนกลุ่มนี้จะใช้ข้ออ้างเรื่องความเป็นส่วนตัวมาบังหน้า แต่เจตนาที่แท้จริง คือการไม่ต้องการผูกมัด หรือการตัดโอกาสที่จะเจอตัวเลือกใหม่ๆ การไม่ลงรูปคู่คือการสร้างพื้นที่ทับซ้อนทางความสัมพันธ์ ที่เขาสามารถสลับโหมดไปมาได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องรับผิดชอบความรู้สึกของใคร และเหตุผลข้อสุดท้าย ข้อที่ 5 คือความกังวลเรื่องคำตัดสินของครอบครัว หรือสังคมรอบข้างค่ะ บางคู่มีความแตกต่างกันในด้านฐานะ อายุ หรือพื้นฐานครอบครัวที่อาจจะยังไม่เป็นที่ยอมรับในวงกว้าง เขาจึงเลือกที่จะเงียบไว้ก่อน เพื่อรอเวลาที่เหมาะสม หรือรอให้ความสัมพันธ์แข็งแรงพอ ที่จะรับแรงกระแทกจากคนรอบข้างได้ เหตุผลข้อนี้มักจะมาพร้อมความอึดอัดใจของเจ้าตัวด้วย เพราะเขาเองก็อยากเปิดเผย แต่สถานการณ์บีบบังคับ ทั้ง 5 ข้อนี้คือแก่นแท้ที่ทำให้เกิดความเงียบบนหน้าวอลค่ะ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่ามันมีทั้งเหตุผลที่น่าเห็นใจ และเหตุผลที่น่าระแวง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสังเกตความสอดคล้องระหว่างคำพูดกับการกระทำในโลกความจริง พอดแคสต์ตอนนี้อยากให้คุณลองพิจารณาดูว่า คนของคุณเข้าข่ายข้อไหน และในภาคต่อไปเราจะมาคุยกันถึงวิธีสื่อสารความต้องการของเราแบบ High Value Woman ว่าเราจะพูดยังไงให้เขาเข้าใจ โดยไม่ดูเหมือนเราไปเรียกร้อง หรือกดดันเขาจนเกินไป เพราะความสุขในความสัมพันธ์ไม่ควรถูกจำกัดอยู่แค่ในหน้าจอมือถือ แต่ก็ไม่ควรถูกซ่อนไว้ จนมองไม่เห็นคุณค่าของกันและกันค่ะจำไว้นะคะว่า ความรักที่แท้จริงต้องมาพร้อมความสบายใจทั้งในโลกความจริง และโลกเสมือนค่ะ
ต่อมานะคะ คือวิธีสื่อสารความต้องการเรื่องการเปิดตัวแบบไม่ให้ดูงี่เง่า ซึ่งต้องเริ่มจากทัศนคติของเราก่อนเลยค่ะ ว่าการเรียกร้องความชัดเจนไม่ใช่เรื่องผิด และการอยากถูกเห็นหัวในโลกโซเชียลไม่ใช่ความไร้สาระ แต่มันคือความต้องการพื้นฐานในเรื่องของความมั่นคงทางอารมณ์ หรือ emotional security ในความสัมพันธ์ยุคปัจจุบัน ในทางจิตวิทยาการสื่อสาร สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการใช้ soft start up หรือการเริ่มต้นบทสนทนาแบบนุ่มนวลแทนที่จะเดินเข้าไปถามว่าทำไมไม่ลงรูปเราเลย อายหรอ หรือมีคนอื่นใช่ไหม ซึ่งเป็นการตั้งคำถามเชิงรุกราน ที่ทำให้อีกฝ่ายสร้างกำแพงป้องกันตัวเองขึ้นมาทันที ให้เราเปลี่ยนมาใช้เทคนิค I message อย่างที่เราย้ำกันเสมอค่ะ โดยโฟกัสที่ความรู้สึกของเราเป็นหลัก เช่นเราอาจจะพูดว่า ช่วงนี้เรามีความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนิดหน่อย เวลาเห็นคู่คนอื่นเขาลงรูปกัน เรารู้สึกว่าการมีพื้นที่เล็กๆ บนโซเชียลของเธอ มันทำให้เรามั่นใจในความสัมพันธ์มากขึ้น เธอคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงหรอ การพูดแบบนี้เป็นการเปิดพื้นที่ให้เขาได้อธิบายเหตุผลของเขา โดยที่ไม่รู้สึกว่าถูกตัดสิน และที่สำคัญคือมันทำให้เราดูเป็นผู้หญิงที่มี high self esteem คือรู้ความต้องการของตัวเอง และกล้าพูดออกมาอย่างตรงไปตรงมา นอกจากนี้เราต้องเข้าใจเรื่องทฤษฎีการต่อรอง หรือ compromise ในความสัมพันธ์ด้วยค่ะ บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องบังคับให้เขาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นรูปคู่ทันที แต่เราสามารถตกลงกันในจุดที่สบายใจทั้งสองฝ่าย เช่นการลงแค่สตอรี่ที่หายไปใน 24 ชั่วโมง หรือการลงรูปสิ่งของที่สื่อถึงกันโดยไม่ต้องเห็นหน้าชัดเจน สิ่งเหล่านี้คือการประนีประนอมที่ช่วยลดความตึงเครียดได้ดีมาก แต่เพื่อนๆ คะ สิ่งที่ต้องจำไว้ให้มั่นคือคำตอบที่เขาตอบกลับมาค่ะ ถ้าหลังจากที่คุณเปิดใจคุยด้วยเหตุผลและท่าทีที่อ่อนโยนแล้ว เขายังแสดงท่าทีรำคาญ มองว่าคุณไร้สาระ หรือยังยืนกรานปฏิเสธ โดยไม่มีเหตุผลที่ฟังขึ้นเลย นั่นแหละค่ะ คือข้อมูลสำคัญที่บอกว่าเขาไม่ได้ใส่ใจความสบายใจของคุณมากพอ ในทางจิตวิทยา พฤติกรรมความรักที่แท้จริง ต้องมีการเสียสละความสบายใจส่วนตัวบางอย่าง เพื่อความมั่นคงของคู่ชีวิต ถ้าเรื่องแค่นี้เขายังทำไม่ได้ คุณต้องกลับมาถามตัวเองแล้วว่า นี่คือ partner ที่คุณต้องการจริง ๆ หรือเปล่า อำนาจในการตัดสินใจครั้งนี้อยู่ในมือคุณนะคะ ไม่ใช่ในมือเขา การสื่อสารเรื่องโซเชียลมีเดียจึงเป็นเหมือนการทำ stress test ให้กับความสัมพันธ์ ว่ามันแข็งแรงพอที่จะรองรับความต้องการที่ต่างกันได้ไหม พอดแคสต์ตอนนี้อยากให้ทุกคนลองกลับไปทำการบ้านกับตัวเองดูนะคะ ว่าเป้าหมายของการเปิดตัวของคุณคืออะไร ถ้ามันคือเพื่อโชว์คนอื่น เราอาจจะต้องปรับที่ตัวเรา แต่ถ้ามันคือเพื่อความมั่นใจในตัวเขา จงกล้าที่จะพูดออกไปอย่างสง่างามค่ะ เพราะผู้หญิงที่มีค่าคือคนที่กล้าซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง และไม่ยอมให้ความเงียบของใคร มาบั่นทอนคุณค่าในหัวใจเรา ในภาคต่อไป เราจะมาคุยกันถึงบทสรุป และการตัดสินใจขั้นเด็ดขาดว่า เมื่อไหร่ที่ความเงียบนี้ คือเหตุผลที่คุณควรเดินออกมา เพื่อเจอคนใหม่ที่ภูมิใจในตัวคุณแบบไม่ต้องร้องขอค่ะ จำไว้นะคะ ว่ารูปหนึ่งรูปอาจจะไม่ได้แทนคำว่ารักทั้งหมด แต่มันแทนความให้เกียรติซึ่งกันและกันได้อย่างมหาศาลจริง ๆ ค่ะ เรามาเป็นกัปตันเรือของความรู้สึกตัวเองไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ
เมื่อความชัดเจนไม่มาถึง วิธีตัดสินใจว่าควรอยู่หรือไป และการสร้างคุณค่าใหม่ให้ตัวเองค่ะ เพื่อนๆ คะ หลังจากที่เราพยายามทั้งสังเกตการณ์พยายามทำความเข้าใจเหตุผลลึกๆ และพยายามสื่อสารด้วยวุฒิภาวะไปแล้ว แต่ถ้าผลลัพธ์ที่ได้กลับมายังคงเป็นความว่างเปล่า ความเงียบเชียบ หรือคำปฏิเสธแบบไร้เยื่อใย นั่นคือสัญญาณที่บอกว่า เรากำลังเผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวดที่สุด นั่นคือ เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับความสบายใจของเรามากพอ ในทางจิตวิทยา พฤติกรรมนี้สะท้อนถึงความไม่สมดุลของอำนาจในความสัมพันธ์ หรือ imbalance of power เมื่อคนหนึ่งมีข้อเรียกร้องที่สมเหตุสมผล แต่อีกคนกลับเพิกเฉย มันไม่ใช่แค่เรื่องของรูปภาพบน IG แล้วค่ะ แต่มันคือเรื่องของการไม่ได้รับเกียรติ หรือ validation ในฐานะพาร์ทเนอร์คนสำคัญ สิ่งที่คุณต้องทำในขั้นตอนนี้ คือการฝึกสิ่งที่เรียกว่า reality testing หรือการมองความจริงแบบไม่อคติ ลองถามตัวเองดูนะคะว่า ถ้าคุณต้องใช้ชีวิตแบบเป็นคนในความลับไปอีก 1 ปี 5 ปี หรือ 10 ปี คุณจะยังมีความสุขอยู่ไหม ถ้าคำตอบคือไม่ นั่นคือสัญญาณเตือนภัยที่บอกว่า ความต้องการพื้นฐานของคุณกำลังถูกละเลย การตัดสินใจเดินออกมาไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเรามักจะติดกับดักความผูกพันที่เรียกว่า trauma bonding หรือความผูกพันที่เกิดจากความเจ็บปวด สลับกับความสุขเพียงเล็กน้อยที่เขาหยิบยื่นให้ เราต้องดึงสติกลับมา และตระหนักว่าคุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับการที่ใครสักคนยอมลงรูปคู่กับเรา แต่คุณค่าของเราคือการที่เรากล้ายืนหยัดเพื่อความสุขของตัวเอง การสร้างคุณค่าใหม่หรือ rebuilding self-worth เริ่มต้นที่การเลิกมองหาความรักจากคนที่เขาไม่พร้อมจะให้ และหันกลับมาเติมเต็มตัวเอง การที่คุณเป็นคนในความลับ มันบั่นทอนความมั่นใจจนคุณอาจจะเผลอคิดว่า ฉันไม่สวยพอหรือเปล่า ฉันไม่เด่นพอที่เขาจะอวดใครใช่ไหม หยุดความคิดนั้นเดี๋ยวนี้เลยนะคะ เพราะความจริงคือ คุณดีเกินกว่าจะเป็นความลับของใครต่างหาก ในทางจิตวิทยาสังคม ผู้หญิงที่มีค่าสูงหรือ high value woman จะไม่รอความเมตตาทางอารมณ์จากใคร ถ้ามาตรฐานของเธอไม่ได้รับการตอบสนอง เธอจะกล้าที่จะเดินจากไปอย่างสง่างาม เพราะเธอรู้ว่าพื้นที่ว่างที่เธอสร้างขึ้น จะดึงดูดคนที่ภูมิใจในตัวเธอเข้ามาเอง การตัดสินใจเลือกตัวเองในวันนี้ อาจจะทำให้คุณเจ็บปวดในระยะสั้น แต่จะช่วยคุณจากความทุกข์ทรมานในระยะยาว จงจำไว้นะคะว่า ความรักที่แท้จริงไม่ควรทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยว ในขณะที่มีใครอีกคนอยู่ข้างๆ และการเปิดตัวบนโซเชียลมีเดียอาจจะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยสำหรับบางคน แต่มันคือสัญลักษณ์ของความชัดเจน และความโปร่งใส ซึ่งเป็นรากฐานของความเชื่อใจ ในพอดแคสต์ภาคจบนี้ อยากให้ทุกคนลองหลับตา แล้วจินตนาการถึงความสัมพันธ์ที่คุณถูกรักอย่างเปิดเผย ถูกอวดด้วยความภูมิใจ และไม่ต้องมีคำถามค้างคาใจในทุกครั้งที่เห็นสตอรี่ของเขา ภาพนั้นคือสิ่งที่คุณคู่ควรค่ะ และถ้าคนปัจจุบันให้สิ่งนั้นไม่ได้ ก็จงขอบคุณบทเรียนนี้ แล้วก้าวต่อไปด้วยความมั่นใจ คุณไม่ได้สูญเสียใครไปหรอกค่ะ แต่คุณกำลังได้ตัวเองคนเดิมที่มีความสุขและมีศักดิ์ศรีกลับคืนมา ความเงียบในโลกออนไลน์ของเขาจะกลายเป็นเรื่องไร้สาระทันที เมื่อคุณเริ่มส่งเสียงเห็นความสุขของตัวเองออกมาให้โลกได้เห็น และเมื่อวันนั้นมาถึง คุณจะรู้เลยว่า การเป็นตัวจริงที่เปิดเผยนั้น มันเบาสบายและงดงามกว่าการเป็นความลับที่แสนดีแค่ไหน ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนกล้าที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้หัวใจตัวเองนะคะ เพราะคุณคือคนเดียวที่จะกำหนดได้ว่า โลกควรปฏิบัติกับคุณอย่างไร ผ่านการที่ตัวคุณเองปฏิบัติต่อตัวเองค่ะ ขอบคุณที่ร่วมฟังกันมาจนจบซีรีส์นี้ หวังว่าทุกคนจะได้พบกับรักที่สว่างไสวัยและเปิดเผยในเร็ววันนะคะ